อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ถ้ามีตัวแทนมาบอกคุณว่า มีประกันสุขภาพแล้วประกันสังคมไม่จำเป็นต้องต่อแล้วค่ะ สวัสดีค่ะนุ้ยนะคะ จากเพจรอบรู้เรื่องประกันค่ะ วันนี้นุ้ยจะมาพูดถึง ถ้าเกิดว่ามีประกันสุขภาพแล้วเนี่ย ประกันสังคมยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า เคสนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ค้าขายออนไลน์ค่ะ ลาออกจากการทำงานประจำนะคะทำให้ส่งประกันสังคมต่อในมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ ลูกค้าเริ่มมองหาประกันสุขภาพค่ะ และได้ปรึกษาตัวแทนท่านหนึ่งค่ะ ตัวแทนท่านนั้นแนะนำว่าถ้ามีประกันสุขภาพแล้วประกันสังคมก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป เป็นการแนะนำลูกค้าที่ผิดมากเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าลูกค้าเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรหรือยัง ถ้าลูกค้าเกิดดันตรวจเจออะไรมาแล้ว มีโรคประจำตัวมาแล้ว และทำประกันสุขภาพผ่านแน่นอนประกันสุขภาพที่ลูกค้าทำเนี่ยต้องยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อน และการที่ไปแนะนำให้ลูกค้ายกเลิกประกันสังคมเนี่ย และถ้าลูกค้าป่วยด้วยโรคที่เป็นมาก่อนล่ะคะ ประกันสังคมก็ยังจำเป็นนะ เพราะมันยังช่วยรักษาโรคที่เป็นมาก่อน โรคภัยไข้เจ็บมีอยู่มากมายค่ะ ทั้งโรคที่เป็นมาก่อนและโรคที่ยังไม่เคยเป็น และก็ไม่มีใครอยากเจ็บป่วยค่ะ ทางที่ดีถือไว้ทั้งสองตัวเลยค่ะ